อัปเดตสต็อกรถมือสองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Camry หรือไม่ก็ Honda Jazz นะครับ Toyota ซี เอช อาร์ นะครับ มีให้เลือกหมดเลยนะครับนะฟรีดาวน์ได้หมดทุกคันเลยนะครับ อย่างคันนี้นะครับผ่อนสบายๆเลยนะครับพี่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าๆตลอดสัญญานะครับ หรือไม่ก็เป็น Yaris Ativ นะครับ ใครที่กำลังจะหารถที่แบบออกง่ายผ่อนสบายอยู่นะครับ อยากให้ดูคันนี้เลยนะ อยากให้ดูคันพวกนี้เลยเพราะว่ามีเข้ามาเยอะจริง ๆ นะครับ พี่นะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม แล้วก็ดูให้จบด้วยพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับรถครอบครัวมีหมดเลยนะครับ วันนี้เราบุกคลังนะครับรถเข้าใหม่เลย และที่สำคัญนะครับรถทุกคันนะฮะเป็นรถสภาพเกรด A นะครับ เพราะว่าเราคัดมาแล้วนะเพชรยนต์เรามีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบหก ปี ดูให้จบเลย สวัสดีครับพี่ๆทุกๆท่านแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ ช่องข่าวตี๋รถมือสองวันนี้เรามาดูรถเข้าใหม่กันนะ เรายืนอยู่ที่เพชรยนต์สาขาใหม่ของเราสาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะครับ มีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย กว่าคันนะครับพี่นะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาโซนบุกเข้าโซนใหม่นะพี่คือโซนรถแรกรับเลยนะครับนะเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะครับนะ คือผมชอบรีวิวรถใหม่ ๆ ก็เพราะว่าอยากให้พี่ๆได้เลือกก่อนนะครับ มาก่อนได้เลือกก่อนนะ รถคันสวยๆมันก็จะไปก่อนนะครับ อย่างคันนี้ไม่อยากจะเสียเวลาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ Camry นะครับนะ สองจุดห้า Hybrid Premium Luxury นะครับนะ คือใหม่มากๆเลยพี่ ปี ยี่สิบสองซะด้วยนะครับ ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะพี่เนาะ ป้ายแดงออกล้านเจ็ดกว่านะครับ แต่ว่าราคาวันนี้เหลือ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับเบาะภายในนะได้เป็นสีเบจนะครับ มีคนอยู่ข้างในนะเขารีวิวอยู่นะครับนะ อาจจะมีรอยสะเก็ดนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บสีให้นะครับ อาจจะเป็นรอยโคลนอะไรนิดๆหน่อยๆนะ แล้ว Camry ผมบอกเลยนะครับ ว่าเป็นรถผู้บริหารที่แบบน่าใช้มากๆเลยพี่ เพราะว่ามันนุ่มแล้วก็แบบเทียบเท่ารถยุโรปเลยนะครับ หลังโฉมปี สองพันสิบเก้า นะ เขาเป็นโฉม ที เอ็น จี เอ นะครับ มีความมั่นคงนะพี่ แล้วก็เกาะถนนนะครับนะ ไม่อยากให้เสียเวลาเยอะมาดูต่อเลยดีกว่านะครับ ใครอยากได้เก๋งถูกๆนะ Toyota Yaris คันนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินให้ทายราคา ราคาน่ารักด้วยนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับนะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครอาจจะเป็นเครดิตใสๆนะครับ ทักมาหาผมมาปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ก่อนได้นะครับ เบอร์ผมอยู่มุมขวาล่างนะครับ ศูนย์หกสอง สี่หนึ่งห้า ห้าห้าห้าแปด นะครับ ปรึกษาได้นะครับ ไม่คิดสตางค์สักบาทเลยนะครับ คันนี้ Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง จี นะครับนะ ปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วเลขไมล์สวยงามด้วยนะครับ รถบ้านมือเดียว เลขไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ มาเดี๋ยวพาดูข้างในดีกว่า ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ปุ่ม push start อะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนะ อยากให้เห็นเลยนะครับ ว่ารถของที่เพชรยนต์นะพี่นะ มันมันเกรด A สุดๆเลยนะ คือให้ดูเลยตั้งแต่ต้นน้ำนะว่ามาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องขัดสีไม่ต้องทำสปาเลยนะครับนะไม่เหมือนแบบ รถที่อื่นเนาะพี่แบบ ที่แบบแบบมาแล้วมันช้ำแล้วอะนะครับนะคือรถเราผมยอมรับ ขายแพงกว่าตลาดก็จริงนะครับ แต่ว่า พี่ได้ไปอ่ะพี่ได้ไปแล้วใช้ยาวๆ ลูกหลานพี่ขับ ก็ปลอดภัยพี่เนาะถ้าพี่อยาก หารถที่ราคาถูกที่สุดอะผมแนะนำให้ไปที่อื่นนะครับ ที่ผมไม่มีหรอกนะ แต่ว่า ถ้าอยากได้รถคุณภาพดีๆอะทักมาหาผมเลยเดี๋ยวผมดูแลให้ ไม่ว่าพี่จะอยู่จังหวัดไหนนะ ผมมีไฟแนนซ์ไปจัดให้ถึงที่บ้านเลยนะ Camry คันนี้นะครับ เข้าใหม่เหมือนกัน สวยงามมากเลยนะพี่ได้เป็นสีบรอนซ์นะครับ ได้สีเป็นสีบรอนซ์เงินนะ สีบรอนซ์เงินนะ ผมก็พูดเลยว่ามันก็ดูแลง่ายเหมือนกัน เพราะว่า เพราะว่าโทษนะครับเมื่อกี้คือรถมันจะขับมาชนนะพี่ตลกมากเลยนะพี่นะ ใครดูถึงจุดนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์จี นะครับไมล์ สามหมื่นเท่านั้น รถแทบไม่ได้ใช้งานเลย ไมล์สามหมื่นเป็นแบบนี้นะพี่สามหมื่นนะครับ เป็นตัว สอง สองจุดศูนย์จี ปี สิบเก้า นะครับ ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะพี่นะปกติเพชรยนต์นะครับ ราคา เจ็ดแสนไมล์มันก็หลักแสนแล้ว แต่ว่า คันนี้คือดีมากๆเลยนะ ไมล์สามหมื่นนะพี่ ใครอยากได้รถที่แบบแทบไม่ได้ใช้งานสภาพแบบป้ายแดง แต่ประหยัดตังค์ไปได้แล้วครึ่งหนึ่งนะครับ Camry นะครับนะ ดูคันนี้เลยนะเรามาดูคันต่อไปดีกว่า Toyota ซี เอช อาร์ ก็มีเหมือนกันนะครับ สาย เอส ยู วี นะ สาย crossover นะครับ คันนี้นะครับคือเป็นแบบ Toyota ซี เอช อาร์ ที่ผมว่ามันเข้มมันดุมันดันมากคือ ผมเคยเห็น Toyota ซี เอช อาร์ ที่เขาแต่งอะเป็นสีดำแบบแต่งตัดกับสีแดงแล้วมันแบบ สวยงามมากแต่เนี้ย เราอยากขายรถเดิมๆนะ เราเลยไม่ได้แต่งมาให้นะครับ Toyota ซี เอช อาร์ ไหนขอดูราคาก่อน เพราะว่ารถมันเพิ่งเพิ่งเข้ามาเลยนะครับพี่เนาะคือผมขอบอกไว้ก่อนว่ารถของเราอะเกรด A ทุกคัน ไม่ดีจริงเราไม่ขายนะพี่ เปิดมาแล้วมากกว่า ยี่สิบหก ปีนะครับนะ ใครสนใจอยู่กทมนะครับ แวะมาทักทายเยี่ยมเยียนได้นะครับนะเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะครับนะ เดี๋ยวผมแนะนำรถให้พี่เองนะครับ อยากผ่อนเท่าไหร่ มีทุกสีทุกไซส์ทุกคันให้เลือกนะครับ คันนี้นะ Toyota ซี เอช อาร์ นะครับ หนึ่งจุดแปด Entry นะพี่ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไมล์แสนสี่หมื่นนะครับ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะพี่น้ำมันล้วน ตรงนี้เหมือนเขาถอด ถอดเอาออกไปเก็บสีอะไรนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ มาต่อดีกว่า Honda Civic นะครับ ใครสาย Civic ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับนะ คันนี้เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับ สวยงาม สวยงามด้วยพี่ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าราคาเท่าไหร่ ผมจำได้นะว่ามันเป็นตัว อี แอล ปี ยี่สิบ นะครับ ไมล์ประมาณแสนสามหมื่นนะ แล้ว Honda Civic ผมว่าโฉมของเขาคือแบบ คนนี้คือเหมือนเขาติดแบบปีกนกมาให้ด้วยอะนะ ติดปีกมาให้ข้างหลังด้วยใครชอบแบบแบบนี้บ้างแบบแต่งไม่เยอะเกินไป แต่งนิดหน่อยเพราะผมก็เคยเห็นนะแบบ ใครใครที่มันแต่งมากเกินไปผมก็ไม่ชอบนะ อันนี้คือเป็นโฉม minor change เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์หลังนะ มีโครเมียมตัดหลัง แล้วก็จะมีถุงนิรภัยนะครับ ตรงข้างๆ แล้วก็จะมี Honda Lane Watch นะครับนะ เตือนเวลาคนจะแซงนะครับนะ คันนี้คือครบแล้วจริง ๆ นะครับ ใครอยากได้รีบทักมาเลยนะ ไม่อยู่นานชัวร์ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับนะ Honda Civic นานๆทีจะเข้ามานะครับนะ ข้างในนะครับ เดี๋ยวเปิดมาข้างในดีกว่าได้เป็นเบาะสีสีดำนะครับ สวยงามมากเลยสภาพของเขาแล้วก็จะได้เป็นจอ touchscreen นะครับ เกียร์ออโต้นะ แล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับปุ่ม Push Start Engine อะไรมีให้หมดเลยนะครับนะ เรามาดูต่อดีกว่านะครับ Camry คันนี้ก็ตัวไฮบริดเหมือนกันนะครับนะ เป็นตัวไฮบริดพรีเมียมด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเปิดเช็คราคาดูก่อนนะครับพี่นะ เข้ามาเยอะจริงๆ ขอบอกเลยว่าเพชรยนต์อะ Product Champion ของเขาเป็น Camry กับ Vios เพราะว่ามันขายดีจริงๆ ผมขายแต่ Toyota เพราะว่าแบบ ผมคิดว่า Toyota มันเป็นรถญี่ปุ่นที่มันมันประกอบดี ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า รถ Toyota ไฟฟ้า หรือไม่ก็ Toyota แบบน้ำมันนะพี่ ผมไปขับแล้ว บี แซด สี่ เอ็กซ์ อะไอ้รถไฟฟ้าที่เข้ามาใหม่อะคือมันขับแล้วมันนุ่มมาก มันไม่ได้เหมือนแบบ รถไฟฟ้าทั่วไปอะพี่เนาะคือถ้าใครแนะนำนะ ผมก็แนะนำเลย Toyota เท่านั้น แต่เขาก็มีศูนย์ service ครบด้วยไม่ใช่แบบ เออไม่ใช่แบบคือขายเสร็จแล้วก็ไปนะครับนะ มีศูนย์ซ่อมทั่วประเทศไทยเลยนะครับนะใครสนใจนะครับ ทักมาได้นะครับ อันนี้คือเป็น Camry ราคา มันยังไม่ออกมานะพี่แต่ว่าอยากให้ดูสภาพก่อนนะครับนะ สวยงามมาก ๆ เลยนะครับนะพี่นะ มีไฟ daytime running light นะ มีเซ็นเซอร์รอบคันให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โลโก้ไฮบริดเน้นๆ ชัดๆ แบบนี้เลยนะครับ เปิดมาข้างในดีกว่าไม่รู้เปิดได้ไหมนะ เปิดมาได้ด้วยนะครับ ข้างในนะครับ ได้เป็นเบาะสีดำพี่ ได้เป็นเบาะสีดำนะครับ ก็คือนะคืออันนี้คือสภาพแรกรับเลย ขนาดยังไม่ขัดสีทำสปาเลยนะครับนะรถเกรด A ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ดูพวกเลยพวกแบบจุดยึดน็อตต่างๆเลยนะครับน็อตไม่มีขันไขขยับแน่นอนนะครับนะรับประกันนะครับ ในสัญญาซื้อขายเลยนะ เราตรวจ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะพี่นะ ก่อนเราส่งมอบรถนะครับ ว่ารถของเรานะครับ เป็นรถเกรด A นะ รถเกรด A นะครับนะพี่นะ ซื้อทั้งที่แล้วซื้อกับคนที่เชื่อใจได้ดีกว่านะครับพี่นะไม่ใช่แบบ ซื้อไปซ่อมไปผ่อนไป ผมเคยมีคนนะครับ เอารถจากเต็นท์อื่นนะ มาทำช่วงล่างนะครับ ที่เพชรยนต์เพราะว่าเพชรยนต์เขาก็เปิดไทยพลัสอะคือมีศูนย์ไทยพลัสเป็นของตัวเองเลย ก่อนเราจะส่งมอบรถนะ เราก็จะมีแบบชงรถนะครับ นะ เอารถขึ้นหอยเพื่อดูช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ สบายใจได้เลยนะ แบบเอาไปใช้คือแบบใช้ได้เลยอ่ะพี่ไม่ใช่แบบต้องมานั่งแบบทำนู่นทำนี่อีกเนาะคือแบบไม่ต้องเสียตังค์แล้วใช้ได้เลยคันนี้นะ สองจุดศูนย์ จี นะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์แสนหกหมื่นนะครับนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน ตลอดสัญญา หมื่นหนึ่งพัน ตลอดสัญญานะครับนะ เพิ่งเข้าใหม่มาเหมือนกันนะครับ Isuzu Mu X ก็มีพี่นะมีเข้ามาเต็มเลย มีเข้ามาเต็มเลย ใครชอบนะครับนะ ห้ามพลาดเด็ดขาดรีบมาจัดได้เลยนะครับนะ สองจุดศูนย์ จี นะครับ สองจุดศูนย์ จี สองจุดห้า สองจุดห้า Hybrid Premium มีเข้าเข้ามาเยอะเลยนะครับ Honda บี อาร์ วี ก็มานะพี่นะ เป็นคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับนะ นี่พี่ดูดิ Camry มีเยอะแค่ไหน พี่ลองคิดดูดิ คือของเราอ่ะ ขาย ขายแพงก็จริงแต่เพราะว่าเราซื้อมาแพงเราอาจจะขายแพงกว่าที่อื่นหมื่นสองหมื่นแต่ว่ากำไรเราไม่ได้เอาเยอะเพราะเราซื้อแพงกว่าที่อื่นนะรถมาเราก็ซื้อก็แพงอยู่แล้วพี่เนาะเราไม่ใช่เหมือนเต็นท์ทั่วไปอ่ะ คือผมอยากให้พี่ลบภาพแบบเต็นท์ทั่วไปเลยที่แบบ ที่แบบเป็นเต็นท์ผ้าใบแล้วก็มีคนใส่รองเท้าแตะมาต้อนรับพี่คือเต็นท์นี้คือมันเป็นเหมือนบิ๊กซีแล้วว่าพี่เนาะราคาไหนราคานั้นนะครับนะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของแถมเดี๋ยวผมแถมให้ได้นะครับนะแต่ว่าเรื่องราคาพี่เราซื้อมา เราซื้อมาแพงจริงรถเราดีจริงนะพี่ไม่งั้นคือแบบคือเราไม่ต้องโดนต่อราคาเราก็ขายได้ถ้าพี่คนไหนชอบต่อราคา พี่ต้องแบบไปซื้อไปซื้อรถย้อมแมวหรืออะไรก็ได้อะฮะโอเคอันนี้เข้ามาอีกแล้วนะครับ สองจุดห้า ไฮบริดนะ ปียี่สิบเอ็ดมาแสนสองหมื่นนะครับราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน คันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับตัวไฮบริดโฉมเก่านะพี่ผมชอบก่อนปีโฉมก่อนปียี่สิบสี่มากๆเลยนะคืออันนี้เป็นสีแบบ graphite metallic ด้วยแล้วก็ ล้อแม็กนะครับได้เป็นสิบแปดนิ้วนะครับนะสิบเจ็ดนิ้ว นะครับนะสวยงามมากเลยนะพี่เพิ่งเข้ามาใหม่เลย Camry ตัวไฮบริดคือมันประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็ พวกพวกแบบนี้มันเป็นรถผู้บริหารที่มีแบบ ซันลงซันรูฟอะพี่นะขับแล้วดูมีภูมิฐานมากๆเลยนะครับนะ ซันรูฟเปิดปิดไฟฟ้านะครับนะสวยงามมากแต่เมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดนะครับนะจะมี Eco Mode Sport Mode นะครับ คือใช้ได้แบบดีๆเลยพี่เนาะ Camry ใช้ได้ตลอดเลยนะครับนะ อันนี้คือผมแบบปรับโหมดกล้องนิดนึงนะครับนะเดี๋ยวให้ดูรอบคันเลยใครสนใจรีบทักมานะครับนะศูนย์ หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า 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 แปด หรือไม่ก็ใครสนใจนะครับ Isuzu Mu X นะครับ ตัว สามจุดศูนย์ Navi นะพี่ สามจุดศูนย์ Navi ผมจำได้ ไมล์ประมาณแสนหนึ่งหมื่นนะพี่ไมล์แสนหนึ่งหมื่นปีสิบแปดนะครับ ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะเข้ามาเยอะด้วยนะครับแต่ว่าไมล์น้อยๆก็จะขายไปก่อนพวกไมล์เยอะก็เก็บไว้ให้คนที่มาหลังเนาะมันจะมีมีเข้ามายี่สิบคันอ่ะมีไล่มาตั้งแต่ไมล์แบบ แสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแสนสองหมื่นแสนห้าหมื่นนะครับนะพี่ดูสต็อกรถดิคือเราขายดีจริงอ่ะพี่นะเดือนหนึ่งปีหนึ่งอ่ะปีหนึ่งขายได้สองสองสามพันคันอ่ะพี่ ขายได้เยอะกว่าพวกแบบป้ายแดงอีกอ่ะโตโยต้าป้ายแดงอีกคือเราขายแล้วเราเน้นแบบความไว้วางใจกับลูกค้าลูกค้ามาซื้อแล้วอีกห้าปีมาซื้ออีกนะครับนะ คันนี้นะครับน่าจะเป็นตัว สองจุดห้า เอ้ย สองจุดห้า สปอร์ตนะเป็นโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเซ็นเซอร์มีให้นะครับนะแล้วก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสีบรอนซ์เงินของรุ่นใหม่จะเป็นแบบนี้เลยพี่เนาะใครสนใจมาดูได้แหละไม่รู้ว่าติดจองยังนะครับนะได้เป็นปียี่สิบสองด้วย ราคาคุ้มค่า แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน พี่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน พี่ลองคิดดูนะพี่ว่าสวยไหมดูเหลี่ยมสันต่างๆนานาของเขาดิ เนี่ยพี่ลองดูดิอันนี้คือขนาดสภาพแรกรับนะยังไม่ได้ทำอะไรเลย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมหรือว่า สองพันยี่สิบสองโทษนะครับ ผมลืมนะพี่ สองพันยี่สิบสอง แล้วด้วย แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัว สองจุดห้า สปอร์ตนะพี่ นะหลังโฉม minor change เรียบร้อยแล้วนะครับนะ สวยงามมาก ๆ เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยมสันนะครับ ประตูจับโครเมียม Smart Keyless Entry นะครับ คันนี้ป้ายแดงออกตั้งล้านสี่เนาะแต่เราประหยัดตังค์ไปได้ไปได้ไปได้แล้วหกแสนบาทเนี่ยพี่นะ สภาพภายในพี่ดูนะ คือเข้ามาแล้วขายได้เลยเนาะพี่นะ และใครที่ไม่มั่นใจนะครับ ว่าดูรถยังไงเดี๋ยวผมสอนดูเอง ผมมีใบ cer การันตีนะว่ารถของเราเป็นรถเกรด A ห้าดาวนะครับ ตรวจแล้วก็รองรับโดยแบงค์มาตรฐานทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ใครดูรถไม่เป็นแบบกลัวรถน้ำท่วมนะ เดี๋ยวผมสอนแบบง่ายๆที่สุดเลย กลัวรถน้ำท่วมคือทำยังไงหนึ่งคือควรซื้อกับเต็นท์ที่ไว้ใจได้ก่อน อย่างที่สองเลยคือนะ ตรวจเช็คต่างๆนะครับ สภาพภายในนะว่ามีสนิมขึ้นไหมนะ ผมกล้าเช็คทุกคันให้พี่เลยเพราะว่าทุกคันอ่ะ มันดีจริง ๆ อันนี้นะเบาะนะถลอกผมก็บอกเลยตำหนิมีตำหนิแต่ว่าเรานะทำเบาะให้ อันนี้คือสภาพแรกรับนะ มันคือปี สิบแปด แล้วสภาพแรกรับเลยนะพี่ยังไม่ได้ขัดสีเลยรถมาดีๆแบบนี้เลย นะน็อตต่างๆนะครับนะไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้น ดูตรงนี้เลยนะครับ ไม่มีคราบนั้น ไม่มีคราบน้ำเยิ้มนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับน็อตต่างๆ ที่ไม่เคลือบ ที่กันสนิมตรงนี้นะ ถ้าสมมติน้ำท่วมมาตรงนี้มันจะแบบเยินหมดเลยอะพี่มันเปลี่ยนยากด้วยนะน็อตต่างๆ นานาป้ายเนี้ยใต้ผมเนี้ยมันจะขึ้นสนิมหมดเลยนะครับนะ ใครดูถึงจุดนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามหน่อยกระบะก็บีนก็มีนะพี่นะรีวงรีโวมีหมดนะครับอย่างคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะ Hilux Revo นะครับกระบะเตี้ยนะครับนะ เป็นกระบะตอนเดียวด้วยนะครับนะ ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะพี่ไมล์หมื่นเก้าพันเท่านั้น เลขไมล์หมื่นเก้าพันเท่านั้นนะพี่ สองจุดสี่ Prerunner ตัว Entry นะครับนะ ใครอยากได้กระบะเป็นสังคันนะครับคันนี้คือแบบผ่อนไม่แพงด้วยอ่ะพี่เนาะไม่กี่พันเท่านั้นนะครับพี่นะกระบะเอาไว้ติดบ้านสักคันหรือเอาไปยกของทำมาหากินนะครับ กระบะตอนเดียวผมแนะนำได้ ไม่ว่าใครจะสนใจรุ่นไหนโอ้โห โหพี่คือวันนี้ก็รีวิวไม่หมดว่ะพี่เนาะใครดูถึงจุดนี้แล้วฝากกดติดตามติดตามช่องหน่อย จะได้ไม่พลาดรถสวยๆเลยนะครับนะ แล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อนดีกว่านะครับ พูดเยอะแล้วน่าจะรีวิวรีวิวครบแล้วนะครับใครอยากเห็นแบบรถตรงไหนเพิ่มเติมรุ่นไหนเพิ่มเติมทักผมมาเลยนะแคมรี่สีขาวตรงนู้นก็มีนะครับ แต่ว่าเราคงไม่ได้ไปรีวิวเนาะทักมาเพิ่มเติมเลยนะครับ ว่าอยากได้คันไหนรุ่นไหนนะเพราะเดี๋ยวผมจะได้ดูแลพี่ให้นะ และที่สำคัญนะ เดือนนี้มีแถมประกันเครื่องเกียร์ด้วยนะครับ ซื้อรถกับเราไป เอารถเข้าเช็คศูนย์ไทยพลัสได้ตลอดเลยหนึ่งปี เรามีบริการหลังการขายนะ ให้มาดูนิดหน่อยดีกว่านะ เป็น teaser นะครับ เป็นตัวไฮบริด เป็นตัวไฮบริดพรีเมียมนะพี่ผมคาดไว้ว่านะ สภาพสวยงามเหมือนกันนะโห Corolla Cross อะไรมีมาหมดเลยนะ ไม่อยากหยุดเลยพี่เนาะผมไม่อยากหยุดรีวิวเลยอะเนาะคือรีวิวอีกสักนิดนึงดีกว่านะ เป็นกำลังใจให้สาย Camry หน่อยสายผู้บริหารนะครับนะ ใครที่เคยขับ Camry แบบรุ่นเก่าๆแล้วก็รู้นะว่า Camry รุ่นใหม่ๆอ่ะมันดีขนาดไหนเป็น สองจุดห้า Hybrid Premium ราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน แต่ว่ามากับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น นะครับนะ สวยงามไหมล่ะพี่ลองคิดดูนะไฮบริดพรีเมียมคือเป็นตัวท็อปแล้วนะ ของปี สองพันยี่สิบ นะครับนะ คือมันออปชันเขาจะให้เต็มเลยไม่ว่าจะเป็นแอร์เป่าหลังนะครับ หรือไม่ก็เบาะหนังที่ปรับไฟฟ้าคู่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ มา เจ็ดหมื่น นะครับ ปี ยี่สิบ นะครับ ตัวท็อป ถ้าสมมติหลังปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะ มันจะเป็นตัวไฮบริด Luxury ที่เป็นตัวท็อปนะ อันนี้คือตัวท็อปแล้วก็คือเบาะหลังนะครับ จะปรับเอนได้ ปรับเอนได้นะครับ แล้วก็จะมี lumbar support นะครับนะ เปลี่ยนช่องเป็นแบบ เป็นแบบ เออเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงได้อะข้างหลังนะ เบาะหน้านะครับ นี่เบาะหน้าคนขับให้ดูสภาพก่อนเลย ใครอยากได้รถสภาพดีๆนะครับ มาที่นี่เลยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้รถถูกๆ ไมล์ถูกๆนะ ไปที่อื่นนะครับนะ ขอพ่อของเรานะและไม่ขายรถที่ต่ำกว่าเกรด A นะ เวลาเราไปดูรถนะ มันมีตั้งแต่เกรด A เกรด B เกรด C เลย บางคนก็ซื้อรถเกรด B มาแต่ขายเท่าราคาเกรด A แต่ว่าเราอะเรากำไรไม่เยอะไม่กี่หมื่น แต่ว่าเน้นขายได้เยอะๆ เน้นขายได้แบบสองสามร้อยคันต่อเดือนอะ พี่ลองถามเต็นท์อื่นดูก็ได้ไม่มีใครที่แบบ มีสต็อกรถใหญ่ขนาดเนี้ยสามสิบสี่สิบไร่ แล้วก็มีหลายสาขาด้วยในกรุงเทพพี่ลองคิดดูนะครับนะ ผมไปก่อนดีกว่า บี อาร์ วี ก็มีนะราคาสามสี่แสน ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันครับ